เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เจ้าของ สวนดีน่าการ์เด้นนะฮะว่าปัญหาของแคคตัสมีอะไรบ้างนะครับ ปัญหาของมันมีอะไรบ้างครับส่วนมาก
ก็จะมีโตช้าแล้วก็ แมลงศัตรูพืช แล้วก็เป็น หลักๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดินเป็นเชื้อราบ้างอย่างเงี้ย
โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำการทดสอบพ่นนะครับก็จริงๆเราได้พ่นที่เชียงใหม่แล้วนะครับใน ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ทางเจ้าของสวนก็รู้สึกประทับใจนะครับพ่นที่เชียงใหม่มันเป็นยังไงนะฮะ
แล้วก็ไอตัวที่เป็นเชื้อรามันก็หายไปเยอะนะ แล้วก็ไอต้นเล็กๆมันก็โตเร็วค่ะ โตเร็วขึ้นแล้วก็ดูมันแข็งแรงขึ้น ไปได้3 วันดูสิ รากมาละเห็นไหม
ปกติเป็นยังไงครับ
นี่ ปกติมันจะประมาณ7 วันนะรากเนี่ย แต่อันนี้3 วันนะนี่เพิ่งฉีดไป3 วันรากมาละเพราะเพิ่งใส่เข้าไปแล้วก็ฉีด นะคะ นี่คืออะโล รากมา ชอบมาก